เปิดประเด็นน้ำผักปั่นสูตรหมอเขียวด้วยการอบรมเชิงปฏิบัติการที่หมู่บ้านในจังหวัดลำพูนโดยพี่น้องสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยจังหวัดลำพูนช่วยกันจัดการอบรมให้พี่น้องประชาชนการอบรมครั้งนี้ถือว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากเพราะวัตถุดิบที่ใช้คือพืชพื้นถิ่นที่หลายคนรู้จักกันดีและส่วนใหญ่ก็มักจะมองว่านั่นมันคือวัชพืชนะแต่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวัชพืชที่ทุกคนบอกนั้นจะกลายเป็นเพื่อนพืชเพื่อนพืชที่ถูกนำมาปั่นเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ดีและอายุยืนยาวสำหรับทุกคนน้ำผักปั่นสูตรหมอเขียวทำมาจากผักเกิดง่าย สิบเอ็ด ชนิดหรือพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงส่วนผสมของน้ำผักปั่นสูตรหมอเขียวง่ายมากๆมี หนึ่ง ดาวดอย สอง กระดุมเงินซึ่งผักทั้งสองตัวนี้เป็นผักฤทธิ์เย็นผสมร้อนแต่จะเด่นไปทางฤทธิ์เย็นต่อไปคืออ่อมแซบบ้านอ่อมแซบป่าผักปราบใบมนผักปราบใบแหลมเสลดพังพรตัวเมียโสมไทย watercress ใหญ่ watercress เล็กและหูปลาช่อนหรือลิ้นปี่ซึ่งผักทั้งเก้าตัวหลังนี้เป็นผักฤทธิ์เย็นถ้ามีผักรสเปรี้ยวก็ใช้ได้เช่นใบมะขามใบชะมวงผักติ้วนอกจากนั้นท่านสามารถที่จะใช้พืชเกิดง่ายพืชแข็งแรงชนิดอื่นๆที่กินแล้วรู้สึกสบายขั้นตอนในการทำก็ง่ายมากเช่นเดียวกันคือนำวัตถุดิบผักสดๆทุกอย่างมาล้างให้สะอาดนำใส่โถปั่นเติมหวานด้วยกล้วยน้ำว้าสุกหรือมะละกอสุกหรือมะละกอดิบก็ได้เติมเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามหรือน้ำมะนาวหรือมะขามสดเล็กน้อยสุดท้ายเติมเกลือเล็กน้อยก็จะทำให้น้ำผักปั่นดื่มง่ายขึ้นจากนั้นก็เปิดเครื่องปั่นปั่นทุกอย่างให้ละเอียดแค่นี้ท่านก็จะได้น้ำผักปั่นสูตรหมอเขียวที่พร้อมดื่มแล้วไม่ต้องแยกกากออกเลยนะคะหมายเหตุใช้ผักดังกล่าวข้างต้นอย่างน้อยสามชนิดขึ้นไปหรือเท่าที่หาได้และถ้าขณะนั้นอากาศเย็นหรือร่างกายเย็นให้ใส่พืชฤทธิ์ร้อนอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างเท่าที่รู้สึกสบายเช่นขมิ้นขิงข่าตะไคร้กระเพราโหระพากระชายเป็นต้นเรื่องน่ารู้ของน้ำผักปั่นน้ำผักปั่นมีฤทธิ์ปรับสมดุลร้อนเย็นและเป็นด่างดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นมีพลังน้ำผักปั่นช่วยกำจัดพิษจากควันพิษสารพิษและมลพิษต่างๆตลอดจนกรดและความร้อนที่เป็นพิษที่เกิดขึ้นจากการที่เซลล์ทำงานตลอดเวลาน้ำผักปั่นยังช่วยให้ร่างกายนำเอาคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันไปใช้ได้ดีทำให้เซลล์แข็งแรงทำหน้าที่ได้ดีทำให้สุขภาพดีมีอายุยืนยาวขอบคุณกิจกรรมดีๆเพื่อประชาชนของพี่น้องสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยจังหวัดลำพูนกับการอบรมการทำน้ำผักปั่นสูตรหมอเขียวตามนโยบายส่งเสริมชีวิตสุขภาพดีของพรรคสัมมาธิปไตยค่ะ